เรามาประกอบขากันนะคะ ขาเครื่องปั่น เครื่องบด เขาให้น็อตมาให้อยู่นะคะ นี่นะคะ จะดูใกล้ๆ นี่ค่ะ สูงประมาณนี้ ใส่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดรอบๆนะคะ นี่ค่ะ สวิตช์เปิดปิดนะคะ สายไฟมอเตอร์นะคะ แล้วก็มาดู นะคะ ใบมีดสี่แฉก ช่องใส่สองช่องนะหนึ่งช่องสองช่องนะคะ นี่ค่ะ เหล็กแข็งแรงนะคะนี่ น็อต มอเตอร์ ใครอยากได้ใช้ในบ้านนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เอามาใช้สำหรับ ปั่นผักปั่น พวกผักที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้กำลังเยอะเลยเหงือกปลาหมอนะคะ เหงือกปลาหมอแล้วก็ อะไรคะ คะน้า พวกอะไรพวกเศษผักนะคะ เพราะถ้าเราให้เป็นใบเลยเนี่ย เราไปผสม ไก่ก็กินไม่หมดนะคะ ถ้าเราบดอย่างนี้ ไก่ก็จะกินได้หมด หรือใครจะบดหญ้าเนเปียก็ได้นะคะสำหรับเลี้ยงวัวนะคะ แนะนำนะคะนี่แนะนำเลยนะคะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า บดหญ้าได้ละเอียดมากไหมนะคะแล้วค่อยมาดูกันนะคะ